จริงเหรอ
ดูดิ
เราให้อยู่
ใช่ของของพี่โจดูเนียนกว่าหนู
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เกิดตั้งค่าอะไรเลยนะ
เหมือนเหมือนกัน
จริงเหรอ
หนูก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะ
เออจ้ะจ้ะ
สมมติว่าทำการเช็ดหน้ากล้อง
แต่นี้สีสดมากเลยอะ
เออสีของหนูสดมาก
หรือว่าพี่เปิดไฟสุดปะ
อาจจะ
อุ้ยมีหัวใจบินมาแล้ว ชอบเวลาหัวใจบินมา
มันน่ารักเนอะ
เออ
นี่ไงเปิดไฟสุดเหมือนกัน
ชื่อเพลินนันทชนัน
พี่
นันชนัน
ถ้าสมมติว่าเราไลฟ์พร้อมกันอย่างเงี้ยเราเราคนดูเราสามารถดูสองเครื่องได้ไหม
เขาก็ต้องมีโทรศัพท์สองเครื่อง
เออใช่ถ้าดูพร้อมกัน
เขาก็ไปดูย้อนหลังเอาก็ได้อยู่
ไม่ใช่โค้ดร้อยจอในแคมฟ็อกนะจ๊ะ
อุ้ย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 ไอขอโทษด้วยนะคะ ที่ไอจะบอกอยู่ว่า อันนี้ มีน้อง น้องแฟนคลับซื้อมาให้เป็นของที่ดีมาก ทุกคนคะ เราจะพร้อมเอียงนะคะ
ไม่ใช่แต่ว่าถ้าไกลมาบ้านเราจะอ่านคอมเมนต์เห็นเราถ้าอ่านคอมเมนต์ ไม่เห็น ต้องซื้อแว่นนี่แว่นขยายของมันเจี๊ยบป่ะที่เหมือนเจี๊ยบติดแล้วมันขยายปุ๊บแต่พอเราอยู่
แต่ตอนนี้เลนอยู่ไหนหนูหาตัวเองไม่เจออ๋อหนูกลับข้างไป คือถ้าเอียงอย่างนี้ก็คือเขาก็โลกเอียงด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อเราต้องอย่างนี้
พี่กวางผมแอบหนีครูพี่ไลนะ คุณชายหอยเราน้องคะตั้งใจเรียน
อ๋อไม่เป็นไร เรามีไม้เซลฟี่ stand ไม่ work ใช่ไหมได้เรามีไม้เซลฟี่ อยู่อุปกรณ์อะไรเยอะมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตอนนี้ติดซีรีส์เฮ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เชยแล้วว่าเรื่อง เฮ้ยพี่มันหักบอมันหักว่ะเฮ้ยฟูเฮาเก่าไปพี่โจหนูไม่ได้เชยขนาดนั้น
พี่สาววังคะ
พี่โจพี่โจ
พี่สาววังเพิ่งเคยดูซีรีส์เกาหลีเรื่อง Full House เป็นครั้งแรกเรื่อง Full House นางเพิ่งรู้จัก Full House คิดว่าไงคะ คุณผู้ชม
พี่ดูเรื่องอะไรอ่ะเผื่อ
คริสหอเดี๋ยวก่อนคริสหอวังติดซีรีส์
ฉันดู ฉันดู Cheese in Trap จ้ะ
คริสหอวังติดซีรีส์
ฉันดู Cheese in Trap
ตอนนี้นางบอกว่านางดู Full House
ฉันอยากเป็นฮงซอไม่ใช่เปิดไปจริง ๆอ่ะเปิดไปแบบ แค่แค่ตอนเดียวแล้วแบบ รู้สึกว่าเออทำไมแบบ
เนี่ยอันนี้ว่าหนูก็ยืมใช้
ไม่ได้พี่ว่าต้องซื้อแว่นขยายของพี่หวานเจี๊ยบอะ
น้องมันไม่ได้ใช่ไหม
พอติดปุ๊บขยายเวลาเราอยู่ใกล้
มันต้องเอียง
คอมเมนต์น่ะหน้าเราจะได้ไม่
อ๋อเอียงไม่ได้ อย่างนั้นไม้เซลฟี่ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
stand ก็ใช้ไม่ได้แล้วพี่เอา stand หนูคืนมาเดี๋ยวหายหนูไว้ดูซีรีส์ stand ก็ใช้ไม่ได้
สวัสดีชาวโซเชียลแคม วันนี้มาอยู่ในโซเชียลกับน้องกวาง
อ้าวเป็นไร
น้องกวางเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
Socialcam เหรอ
ไม่ใช่ไลฟ์ไง
นั่นไงโทรศัพท์ทับอยู่เอลี่
ชอบมันมีหัวใจบุ้งบิ้งมากเลยแบบเฮ้ยต้องเจ็ดร้อยกว่าคนสิบหกคน
บ้า มัน
กำลังบริ้งบริ้งมา
เลิกเรียนเลิกเรียนแล้วทันไลฟ์ด้วยสุปมาศ
พร้อมกันด้วยนะ ไลฟ์พร้อมกันด้วยนะ
อยากดูเมียหลวงแล้ว
เลือกดูไม่ถูกเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ
ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปเด็กด้วยนะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ปากกาอยู่ไหน
เน็ตช้าเหรอคะ ของเราไม่มีความกระตุกเลยนะรีวิวแบบขนตาหน่อยค่ะพี่คริสรุ่นอะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไรคะพี่โจ
ไม่รู้ไปเลย คนข้างกองสั่งให้
วันนี้ช่างกองแต่งอ่ะ ผมเกี่ยวขนตาด้วย
เรียงสี่เป็นอย่างนี้ไม่ดูดิ งงมาก
แปดเก้าถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นสิบไหม
ดูแม่เล่นไลฟ์
เด็กอะไรไม่หรือเปล่า
โอเคกันนะคะสองคนเนี่ย
อยากเห็นระบายสีค่ะมีน้องแพรบอกว่าพี่กุ้ยเชนหนูระบายสียังยังไม่เห็นเลยอะแท็กมาในไอจีจี เออชัดแจ๋วเห็นไหมจุบจิบบอกจุบจิบเจซีบอกชัดแจ๋ว
เราเห็นเบรกดาวน์แล้วมากครับเบรกดาวน์ไป
ฮัลโหล
สีปากเหรอคะ
เขาไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ cancel ไหม
อะไรอะ
เขาไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยอ่ะ
เที่ยวอยู่ไง
ยังไม่ได้ทำการบ้านที่พี่กุ้ยให้เลยตั้งแต่มีทำสิอยากเห็นนะอยากเห็น
หนีเที่ยวตลอด อุ้ยแต่วันนั้นที่ไปเที่ยวก็วันนั้นวันที่ไปเที่ยวเที่ยวก็ไลฟ์อยู่นะไลฟ์เที่ยวไม่ได้ไลฟ์ตอนไปปีนี้
อยากเห็น ว่าระบายสีหรือเปล่าแต่จริงๆคริสก็ยังไม่ได้ระบายเหมือนกัน
เออหายไปทั้งปึกเลย
เขาบอกว่าไหนลองทักทายแฟนๆสไตล์นวลหน่อยสิ
สไตล์นวลเหรอสไตล์นวล
เอาเบรกดาวไปยังเอ๊ะเอาเบรกดาวไปปะ
อ่ะ จะทักทายทักทายแฟนคลับสไตล์นวลเหรอ
เบรกดาวเนี่ย
ป่าไม่ได้เอาอะไรไปเลยพี่หรอ
ทักทายแฟนคลับไม่ใช่ฉันไอ้บ้า
ไอ้นี่
เออ
นั่นไงใต้นั้นป่ะ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ใต้สมุดอ่ะใต้
มาเจอกับนวลได้นะคะ
เอาไม่เอาไม่ขอขอโทษขอเอาใหม่ขอกล้องไอ้ด้วย
ถือออกไปข้างนอก
อ่ะ
มีด้วย
บอกเมื่อกี้
อ่อนอินบัวมาก
วันนี้ วันนี้เราถ่าย
ออนอินกับนวลค่ะ
ทักทายแฟนคลับสไตล์นวลสิสกอยอะ
ห้าสี่สามสอง
มาเจอกับนวลได้นะคะ ที่เมียหลวง สองพันสิบหก มาด้วยล่ะ
มันไส้มันเนาะ
อะไรคะออนอิน อะไรคะออนอิน
คนนี้นี่คือแบบว่าห่วงบ้านมากอะเหมือนเป็นบ้านตัวเองแต่เอาไม่ใช่
เหมือนบ้านตัวเองอะค่ะ
ส่วนอีนี่ก็คือไม่ใช่บ้านตัวเองสักนิด
ตัวเองแต่แต่จะเอา
อืม
จะเป็นบ้านตัวเองเหมือนกัน
จริงๆ
ขอชื่อเฟซพี่คริส
คริสหอวังแฟน
แฟนส์
คริสหอวังติดกันแล้วก็แฟน F A N S ติดกัน
กวางหอวังบ้าง
เฮ้ย
เป็นลูกไง
ทีมคริสไง
เป็นลูกไง
เห็นไหมพี่เอลลี่พวกหนูปล่อยพวกหนูว่างก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
ใช่
ไม่ได้ทำงาน
ฝนมันตกหนัก
ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีค่ะ อ้าวทำงานค่ะเรียกเรียกทำงานเลยเห็นไหม
นี่ขีดขีดค่าขีดค่าซี
ที่แล้วอยู่ดีๆก็มีคนส่งอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ขีดค่าซีนให้กำลังใจตัวเองใช่ไหม มันยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
หรือยกไหนดูสิ
นี่ยกสามอันนี้ไงตั๋ว สีฟ้าไงยก
ห้าสี่สามสอง
ถ่ายอันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวรีบแล้วนะ สี่จุดแปด
พิษินีบอกว่าคิดถึงนะอีกสองวันกลับแล้วเหรอเพิ่งลืมหน้าพี่นะ พิษินีคือคือ
มันไม่มีจนกว่าจะมืดมืดจริงไง
คือพี่แพรว
แพรว
ลืมแล้วคิดไม่ออกแล้วว่า จำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงอะ
อะไรอ่ะ
โดนทิ้ง โดนแฟนคลับทิ้งหนีไปเที่ยว
อ๋อ
พี่คริสกับพี่กวางเต้นให้ดูหน่อยค่ะ
เฮ้ยน้องคะ วันหลังน้องต้องไปแฟนคลับ meeting พี่นะคะ
โอ้ยเสียใจมากเลยอะวันนั้นที่ไม่ได้ไปอะ
ไม่เป็นไรน้องไม่มีใครมีธุระหมดเลยทุกคน
ใช่ไหมเสร็จงานไม่ทัน
อืม
ไม่แต่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คริสจะลง วิดีโอภาพแฟนคลับ
มีร้องเพลงอย่างนี้ด้วยนะทำไมต้องรักเธอ ทั้งที่ไม่เคยเจอในความฝัน
พอละพอละพอละ ขอ
อะไรนะคะเพลงพี่คิดเพลงพี่คิด อุ้ย คืออะไรอ่ะ หนูเรียนการท่องเที่ยวพาพี่คริสไปเที่ยวกินอร่อยมากเสียงลายแสบหูมาก <laughs> พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ชอบพี่คิดเห็นแล้วค่ะ เอาจริงนะพี่พี่หน้าเด็กกว่าหนูเยอะเลยอะ
ไม่เด็กหน้าไม่เด็กเลย
อยากทำงานแล้ว
วันนี้เปื่อยมากเลย
คือวันนี้มา
เปื่อยมาก
ก็ ก็ถ่ายประมาณซีนสองซีนแล้วก็นั่งรอก็เลยเล่นไลฟ์กับกวางเนี่ย
เขาได้ยินนะ
อุ้ย
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ย
ให้เขาแปลไหม
ได้ยินด้วยเหรอ
ให้เขาแปลไหม
ได้ยินด้วยเหรอ
สีไม้เราได้แล้วตอนนี้สีเต็มบ้านเลยค่ะทั้งสีไม้สีสีแมจิกสีอะไรไม่รู้ว่าที่มันหัวใหญ่กว่าที่คริส
ปวด
ที่คริสมีอ่ะเพราะว่า
ปวดชิงช่องอ่ะไปชิงก่อนนะมะเดี๋ยวมา
สิ่งที่คริสมีคือเอิ่ม
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
หัวเล็กมากนั่งสวย
ขอ อนุญาตไปชิงช่องก่อน
มีงานไหนได้เจอพี่คริสอีกไหมคะอยากเจอยี่สิบเจ็ดมีงานที่ระยองค่ะ แล้วก็
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมีงานที่เมืองทองสามค่ะ
เมืองทอง เดี๋ยวมาใหม่เปลืองเน็ตครั้ง มีเสียงนะ ตอนจบ <laughs> ก็ตอนจบมันเสียงว่า
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เวลามันเหมือนมันคนจะดาวน์โหลดวิดีโอ
แล้วอยู่หน้าใหญ่
ดาวน์โหลด
ใส่
อ๋อ
ทุกคนคะช่วยแนะนำซีรีส์เกาหลีให้พี่คิดหน่อยค่ะ
เออไม่ใช่เพราะตอนเนี้ยหนูดูไอ She's in Trap อะพี่ สนุกมากเลยอะคือเราไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีมานานมากแล้วแล้วก็ดูจริงๆอะหนูเปิดดูนะ หนูเปิดดูแค่เอ๊ะทำไมแบบโปสเตอร์มันน่ารักดีพอเปิดดูปุ๊บ อุ๊ยนางเอกหน้าจืดฉันชอบมาก
ใครคือพระเอก
พระเอกใครก็ไม่รู้หนูไม่รู้ชื่ออะไรไปเลยอะแต่ว่าแบบไม่รู้จักใครไปเลยแต่ว่านางเอกอะหน้าจืดดีมากหนูชอบมากน่ารักมาก น่าจืดจริงๆชอบโคตรน่ารักเลย
พี่คริสต์มาสมุทรปราการไหม
เบลล่าเบลเบลล่าเบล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 
ดูจุงกิสิ
ไม่เอาอ่ะเห็นทุกคนอินกันมากอ่ะ
ไม่ พี่คริสก็เป็นประเภทว่าต้องให้จุงกิผ่านไปแบบสักห้าปี
เอ้ยไม่ถึงห้าปีต้อง
จุงกิมีลูกมีเมียไปแล้วนางจะกลับมาดูซีรีส์ที่จุงกิเล่น
เออใช่ต้องแบบให้แบบจุงกีผ่านไปก่อนแบบสักสองปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไอค่อยไปดู พอไม่อยากขี้เกียจละ ดูจุงกีอย่าง Descendant of the Sun ปั้นจันบังคับให้หนูดูสองตอนหนูดูไปแบบคือไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะแค่ปั้นจันเล่าว่าที่มาที่ไปคืออะไรแล้วดูในกองแล้วมันก็เลยเปิดตอนนั้นอ่ะเป็นตอนที่ตอนที่หกกำลังฉายปั้นจันก็เปิดตอนหกให้ดูสุดท้าย ปั้นจันบอกพี่คริสไปทำงานได้แล้วหนูเงยหน้ามาน้ำตาไหลพรากมากๆบอกพี่คริสไปแต่งหน้าใหม่ก่อน
แล้วมันไม่ดูให้จบละฮะ
ไม่เอาอ่ะ นางเอกก็น่ารักนะเรื่องนั้นนะ หนูเอาเพื่อนรักเพื่อนริษยามาดูมากพี่คริสน่ารักมากน้องพี่ไม่ได้เป็นคนน่ารักเลยในเพื่อนรักเพื่อนริษยาพี่เป็นคนไม่ดี
ได้
อุไล พลอยหอวังก็ดูซีรีส์นะใช่แล้วมันก็ไม่เคยแบ่ง password อะไรให้เลยไอก็ต้องไปนั่งหาเองแต่ตอนนี้พี่ดู Game of Thrones นะ
ไม่เหรอ
แต่จังกึมเลยเฮ้ยแต่จังกึมพี่ดูแล้ว
ยัง
จาแซ็กเซอร์เช็คชื่อหน่อย
อ่า อืม
หมอคัง คือใครอะหมอคัง
ก็จุงกิอะไรนางเอกเขาชื่อหมอเขาคือหมอคางเขาเป็นหมอ
อาจุงกี้เออเออคือเขาเป็นคุณหมอเป็นคุณหมอ
เหรอ ถึงหัดเหรอ อ๋อมันก็เหมือนกึ่งกึ่งนอนได้นะ แล้วผมก็มาเล่นโยคะต่อ
ถ่ายละครเหรอคะใช่แล้วค่ะถ่ายละครค่ะ
เออเดี๋ยวดูให้
อุดรมีอยู่จริงใช่ไหมแดจังกึมเนี่ยไอตัวพี่ไอตัวหัวใจกับตัว smiley มันบินมาน่ารักมากเลยแล้วตัว smiley แปลว่าอะไร
ก็ยิ้มไงชื่นชอบอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะแล้วหัวใจอ่ะ
หัวใจก็ชอบรักอย่างเงี้ย
แล้วอันเนี้ยคือกดไลค์
กดไลค์ถูกต้อง ก็ไปอีโมจิใส่ไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยยู
แล้วไอใส่ได้ปะไอใส่อีโมจิได้ปะ
ไม่มีให้ใส่ไม่เห็นเหรอยูไม่มีสิทธิ์ สารแน่ก็ให้แฟนคลับใส่
จุลิเจอไปปากจัดจังเลยอะคะ
โถ ให้ละครเรื่องนี้ออกก่อนเธอ ให้ละครเรื่องนี้ออกก่อนสาวดิฉันปากจ้า
ออนอินแซ่บมากพูดเลยใช่ไหมคะพี่อลี่
สุด
พี่อลี่มามาอยู่ในเฟรมไหม
ๆนะ
มาอยู่ในเฟรม
จะแน่นไหม
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็แน่นๆก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อบอุ่นไหม
อบอุ่น
โอ้ยโทรศัพท์ให้หล่น พี่โอ๋ไป
Marriage Contract เรื่องนี้รับรองเลย ไม่เอาไม่อยากร้องไห้เราอยากดูแบบเรื่องแบบ
ใคร นี่ของใครอ๋อพี่คริสเกือบหล่นแล้ว
กุ๊กกิ๊กกระดุกดิกอย่างเงี้ยเป็นแบบว่า
แอบอยู่ด้วย
ทำไมทำไมละครเกาหลีนะพี่หนูดูถึงตีสี่นะทำไมแค่พระเอกกับนางเอกอะแบบมือมันไม่จับกันนะแต่มือแค่ใกล้กันแค่เนี้ย
ตื่นเต้นใช่ไหม
มันมีความแบบว่าเออ
มันไม่ใช่จิกหมอนนะพี่ผ้าห่มหนูตกลงไปนอกเตียงเลยอะทำไมอะ
อันนี้ไงสมมตินางดูเนี่ย
เขาเล่นแล้วมันเราอินไง
นี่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 เห็นไหมเนี่ยถ้านางถ้านางกดไลค์จะเป็นไง
คือ เอชอบดู
ดูที่หน้าจอเธอสิ
กด love
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาปุ๊บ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 
อ้าวทำไมมันขึ้นคนละอัน
อ๋อมันพัวพัวพัวได้หลายที
เห็นมารูปนางจะขึ้นม
แล้วมันกดได้หลายทีเลยเหรอ
อุ้ย
า
อุ้ยพี่โจกดอีกพี่โจกดอีก
เห็นไหมคะ
คืออะไรอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บ
ไม่มันกดรัวได้หลายทีด้วยเหรอ
รัว
อุ้ย
เพิ่งรู้อ่ะ
เลยค่ะ
ทุกคนลองกดหัวใจรัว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 ค่ะมันจะมีรูปของทุกคนขึ้นมา พี่โจแล้วกดได้แล้วให้คนอื่น
อะไรอ่ะ
รัวรัวค่ะมันจะมีรูป
ไม่อ่ะมีแต่ของพี่โจ
ลองกดเร็ว
ลองเล่นบ้าง
อ๋อของเราอินไปแล้วใช่ไหม
ให้ลองกดกดหัวใจรัวรัวนี่ให้วิธีการให้พี่โจดูอ่ะให้พี่
เข้าอะไรนะพี่คริส
อ่ะออกไปแล้วอ่ะน้องนี่นะ
โจทำให้ดู โอ้ยพี่โจนะ
แป๊บนึง
พี่คริสคริสไหนเนี่ย ไม่น่าใช่ ใช่เปล่า
นี่ นี่
ทุกคนขึ้นมา พี่โจเลิกกดได้แล้วให้คนอื่น
ไม่ใช่เลย
มาเยอะเลย
มีแต่ของพี่โจ
ลองกดเนี่ยมีรูปขึ้นมาดีมากเลย
มีรูปเขาไหมอ่ะเขาลองมั่ง
อุ้ยนางมีดอกไม้มาเฮ้ยนางมีดอกไม้แล้วนะ
มีรูปเขาไหมอ่ะ
ไหนอะพี่เอริกดจิ
ไม่เป็นไร
กดแล้วเนี่ยไม่เห็นขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่
เลย
น่ะ
ไม่ไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน
อ๋อแต่นี่มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
แฟนเพจ
นี่มันเป็นอะไร
แล้วเราจะเปิดซ้ำกันทำไมเนี่ยปวดหัว bye bye ค่ะ
เออ
bye bye นะคะ
ก็บอกให้สาธิต
พี่เอลี่เป็น produce กองเดี๋ยวนะ พี่เอลี่อะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะมีมารยาทมาก
พี่โจ กวาง
ปิดก่อนปิดก่อนดูซ้ำๆกันนะ
บาย